สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจ RuneStone ค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ เป็นเพจที่มีให้บูชาเครื่องรางสายขาวของแท้จากทางวัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกองค์ผ่านพิธีปลุกเสกจากทางวัดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ วันนี้ topic ของเราชื่อว่า
พระพิฆเนศอยู่ดูแลคุณไหมตอนนี้
ตอนนี้นะคะ พระพิฆเนศอยู่ดูแลคุณหรือเปล่านะคะ
อืม ใช่
หรือว่าท่านอยากที่จะบอกอะไรในกองไพ่
อืม
ทั้งสองกองนี้นะคะ
ใช่
มาทำการเลือกกันนะคะ กองไพ่กองที่หนึ่งค่ะ องค์นี้สวยมาก
สวยมาก องค์พระศิวะนะคะ องค์นี้จะเป็นงานแบบ ทรี ดี นะคะ บูชาหนึ่งได้ครบเลยนะ ก็มี มีกองบันดอก มีศิวลึงด้วยนะคะ
อือฮะ
ใช่ คือศิวลึงก็คือมันก็มัน มันเป็นตัวแทนของตรีมูรติ หรือคือพระพรหม พระวิษณุ หรือแล้วก็พระศิวะครบในหนึ่ง ในหนึ่งเดียวเลย
นะคะ เป็นของแท้จากทางวัด
งานสวยมาก
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ๆร้อยเปอร์เซ็นต์
ผ่านพิธีปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ส่วนกองไพ่กองที่สองค่ะ องค์นี้ก็อยู่นานมาก
เหรียญพระพิฆเนศท้าวมหาพรหมนะคะ
เหมือนกัน
อันนี้เป็นเหรียญเก่า เป็นเนื้อ สามเค นะคะ เหรียญเก่าปี สองห้าสี่เจ็ด อธิษฐานจิตปลุกเสกโดยหลวงปู่หงนะคะ
อือฮึ อือฮึ
งานเก่ามากๆ องค์นี้สวยมาก
อือฮึ
รายละเอียดครบ ใช่
มีเงา
อ่ะ ไม่เป็น
อือฮึ โอเค
ใช่
อ่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะ ตั้งมั่นในสมาธิทำจิตนิ่งๆสบายๆ ดูซิว่าเราชอบเครื่องรางองค์ใดกองไพ่กองนั้นก็จะเป็นของคุณค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะคะ หรือว่าเครื่องรางที่คุณเลือกก็คือ
องค์พระศิวะมหาเทพนะคะ นี่เป็นสุดยอดงานพุทธศิลป์ รวมความเป็นมงคลสวยครบในองค์เดียวเลยนะคะมี
อือฮึ
เขาเรียกว่าอะไรนะ มีศิวลึงด้วยนะคะ ครบเลยสวยงามมากๆ
อือฮึ โอเค
ใช่
อ่ะ ตั้งนี้นะคะ
อืม
กองที่หนึ่งนะคะ
ใช่
ขออัญเชิญบารมีขององค์พระพิฆเนศนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำเราใต้เห็นค่ะ
พระพิฆเนศอยู่ดูแลคุณไหมตอนนี้
ตอนนี้ท่านอยู่ดูแลคุณไหมนะคะ
ใช่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ซี เจ เปิดไพ่คุณทั้งหมดห้าใบนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงองค์พระพิฆเนศนะคะ ทำจิตสบายๆนะ ในระหว่างที่คุณฟังเสียง ซี เจ อยู่นี้ คุณสามารถที่จะหลับตาเบาๆนะคะ แล้วก็ตั้งสมาธินะคะ สื่อถึงท่าน ฟังไป หลับตาไปก็ได้เหมือนกันนะคะ ด้วยใจที่สบายๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ออกมาห้าใบแล้วนะคะ ใบที่หนึ่งคุณได้ไพ่อะไรนะคะ ใบที่หนึ่งคุณได้ไพ่คิงไม้เท้าเลยนะคะ คิงไม้เท้าเนี่ยจะโดดเด่นมากๆเลยนะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ โดยเฉพาะ ในเรื่องของการงาน หน้าที่ ตำแหน่ง การได้เลื่อนยศ เลื่อนขั้นนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆนะคะ มีความเป็นผู้นำ สูงด้วยเหมือนกันนะ อ่า โปรเจกต์ใหญ่ๆกำลังจะเข้ามาสู่คุณนะคะ นะ มีเห็น ซี เจ มองเห็นอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ดีๆเกิดขึ้นแล้วอะนะคะ
อืม
แล้วก็ใบที่สองนะคะ คุณได้ไพ่ The Fool ค่ะ ไพ่ของความสนุกสนาน ความไป ความ ไม่ใช่ความไป ความ รื่นเริงบันเทิงใจนะคะ
อืม
แฮปปี้นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ไปพักผ่อนหย่อนใจไปเที่ยวนะคะ ตามที่ที่มีน้ำ ลำน้ำ แม่น้ำ ภูเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ หรือว่าอาจจะเกิดณเวลานี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ใบที่สามนะคะ คุณได้ไพ่สี่ดาบค่ะ เป็นไพ่ของความหยุดนิ่ง หยุดนิ่งเพื่อคิดเพื่อไตร่ตรอง เพื่อเตรียมตัวอะไรบางอย่าง บางอย่างนะ แล้วก็ใบที่สี่นะคะ คุณได้ไพ่เก้าถ้วยค่ะ ไพ่เก้าถ้วยก็เป็นไพ่ของความสนุกสนาน ความภูมิใจ นี่ใกล้เหมือนกำลังจะมีข่าวดีหลังจากที่มันอยู่นิ่งๆมานานอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใบต่อมาใบที่ห้านะคะ
อืม ห้า
คุณได้ไพ่ห้าถ้วย เศร้าเสียใจคอตกเลยนะคะอ่ะ ถ้าเกิดว่าถ้าถ้า ถ้าเกิดว่าใน ในจุดเล็กๆของ ห้าใบนี้คุณรู้สึกว่า มันเป็นเราอะงั้นเราก็ไปรับชมกันต่อเลยค่ะ
อืม
จากห้าใบมานี้นะคะคำตอบที่ได้รับก็คือ อยู่ค่ะ
อืม
อ่านะคะ พลังของไพ่ทั้งหมดนี้นะ แสดงถึงการมีพลังของเทพผู้ทรงปัญญาก็คือองค์พระพิฆเนศนะคะ อยู่รอบตัวคุณในขณะนี้ โดยเฉพาะอะไรรู้ไหม โดยเฉพาะไพ่ King of Wands ที่เป็นผู้นำนะคะ ผู้กล้าหาญ แล้วก็เป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล และเป็นตัวแทนของพลัง แห่งการเริ่มต้นที่สูงส่งด้วย แปลว่าอะไร แปลว่าคุณกำลังจะมีอะไรที่ดีๆ คอยหนุนนำดวงชะตาของคุณให้ไปสู่
อืม
ตำแหน่งที่มันสูงขึ้นนะคะ แล้วก็พลังนี้เป็นพลังขององค์พระพิฆเนศในฐานะเทพแห่งความสำเร็จและการเปิดทางค่ะ ทีนี้เรามาดูกันทีละใบกันนะคะ ที่พระพิฆเนศอยากบอกอะไรคุณ
อืม
นะคะ ดูจากไพ่ใบ เอ่อ The Fool นะคะ The Fool ขึ้นมาพร้อมกับไพ่คิงไม้เท้าเนี่ยนะ
อืม
ท่าน ท่านบอกว่าอย่าไปกลัวกับการที่จะต้องเริ่มต้นใหม่เนาะ เพราะว่า The Fool เนี่ยมันเป็นตัวแทนของการเริ่มต้นใหม่
ใช่
ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกกลัวเนี่ยชีวิตของคุณมันจะไม่ก้าวหน้านะ ดังนั้นอย่าไป อย่าไปตกใจ อย่าไปกลัวกับสิ่งที่ยังมองไม่เห็นไม่แน่ใจว่าอนาคตเราจะเป็นอย่างไรนะคะ ท่านจะเปิดทางให้กับคุณเอง ท่านจะเปิดทางให้กับคุณเองนะคะ เพราะว่าพระพิฆเนศเนี่ยมักจะนำมามาซึ่งพลังแห่งการเริ่มต้น
อืม
แล้วก็วิสัยทัศน์นะคะ มาสู่ผู้ที่ศรัทธาในองค์ท่าน ขอให้คุณมีความศรัทธาในองค์ท่านเท่านั้นแหละนะคะ คุณกำลัง กำลังนะ กำลังจะได้เริ่มอะไรบางอย่าง หรือมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต อย่ากลัวที่จะต้องทำ อย่ากลัวที่จะต้องเสี่ยงทำอะไรนะ โอเคเนาะ ต่อมาไพ่สี่ดาบ ไพ่สี่ดาบที่เห็นเนี่ยนะ มันหมาย มันอาจจะหมายถึงว่าตอนนี้คุณกำลังเหนื่อยล้าเนาะคุณกำลังเหนื่อยล้า
อืม
คุณกำลังคอตกจิตตก หรือว่าคุณกำลังต้องการเวลาพักฟื้นจากความผิดหวังอะ อะไรบางอย่างอะ จงใช้เวลานี้นะ พักผ่อนไปเลย อยู่นิ่งๆ ฟังเสียงจากภายในของตัวเอง ฟังเสียงหัวใจของ ของตัวเองนะคะ อย่าไปวุ่นวายกับโลกภายนอก ไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งสิ้น แล้วมีเวลาก็ขอให้คุณทำสมาธินะคะ
อืม
ทำสมาธิภาวนา ให้เวลากับตัวเองสักนิดหนึ่งนะคะ เข้ามาสู่การเพิ่มพลังการชาร์จพลังให้กับตัวเองนะ พระพิฆเนศต้องการให้คุณเนี่ยสงบจิต สงบใจ รักษาจิตให้มันสมดุล อยู่กลางๆ
อืม
อยู่กลางๆนะคะ เพื่อว่าอะไรนะ เพื่อว่าให้คุณพร้อมรับการชี้นำแนวทางจากองค์ท่าน
ดี
นี่ไง
สุดยอด
นะคะ นะคะ โอเค ต่อมา ท่านอยากบอกอะไรคุณเพิ่มอีก เก้าถ้วย มาฟังกันนะ เก้าถ้วยคืออะไรรู้ไหม อยากจะบอกว่ามันเป็นความสุข ความพึงพอใจ ดังนั้นความปรารถนาของคุณ สิ่งที่คุณเคยร้องขอ สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณเคยอธิษฐานถึงเบื้องบน กำลังเป็นจริงแล้ว แต่คุณจะต้องรู้จักการวางใจแล้วก็ความศรัทธา โอเคไหม
อืม
พร้อมกับการลงมือทำ ขออย่างเดียวแต่ไม่ลงมือทำมันก็ไม่เกิดผล แต่ดังนั้นคุณต้องลงมือทำด้วยนะ
อืม
พร้อมกับการที่คุณมีแรงศรัทธาถึงองค์ท่านน่ะนะคะ ว่าท่านเนี่ยอยู่รอบตัวคุณนะซึ่งเมื่อกี้บอกไปแล้วนะว่าท่านอยู่นะ
อืม ใช่
อยู่รอบตัวคุณเลยนะคะ ไพ่ใบนี้แสดงออกถึงคำว่า สำเร็จนะคะ สมหวังนะ และพรที่ที่คุณขอไปคุณจะได้รับกลับคืนมา ตามความตั้งใจที่คุณที่คุณแบบร้องขออะไรแนวประมาณนี้นะ โอเค ส่วนต่อมาใบสุดท้ายท้ายสุด ห้าถ้วย ห้าถ้วยมันมีอะไร
อืม
ทำไมคอตกขนาดนี้ คุณผิดหวังอะไรอยู่ คุณเคยผ่านอะไรที่มันเหนื่อย ที่มันแบบว่ามันไม่ได้ผล มันไม่ได้สมหวังสักทีอะไรประมาณนี้ ท่านจึงบอกว่าอย่ายึดติดกับสิ่งที่มันสูญเสียไปแล้ว คุณอาจจะเคยสูญเสียสิ่งที่รัก
อืม
คนที่รัก สิ่งมีชีวิตที่รัก สัตว์เลี้ยงที่รัก มันเลยทำให้พลังชีวิตของคุณมันแผ่วเบามาก ก่อนหน้านี้มันมีไฟเต็มตัวเนาะ มันมีความตั้งใจ มันมีความมั่นใจ มันมี มันมีพลังแห่งการหนุนนำนะ แต่ตอนนี้มันหายไปแล้วพลังตรงจุดนั้นมันหายไปแล้ว
อืม
มันรู้สึกว้าเหว มันรู้สึกโดดเดี่ยว มันรู้สึกไม่เชื่อมั่นในตัวเองเลยอะ ท่านจึงบอกว่าให้มองไปข้างหน้า อย่าไปยึดติดกับสิ่งที่มันจบสิ้นไปแล้ว ยังมีเป้าหมายและยังมีพรอันประเสริฐที่รอคุณอยู่
อืม
นะคะ คุณอาจจะยังคงเสียใจกับสิ่งที่เป็นอดีตนะ แต่พระพิฆเนศอยากจะให้คุณน่ะหันกลับมามองสิ่งที่อยู่ข้างหน้า สิ่งที่เหลืออยู่ในชีวิตของคุณน่ะ อย่าไปมัวเพ่งเล็งกับสิ่งที่มันจบไปแล้ว ที่มันหายไปแล้ว
อืม
นะคะ และโอกาสที่ท่านจะพาเข้ามาใหม่เนี่ย มันอยู่ตรงนั้นเอง
อืม
นะ ดังนั้น ข้อความจากองค์พระพิฆเนศที่เพิ่มเติมที่อยากจะมาบอกคุณก็คือ ปล่อยวางอดีต
อืม
มองอนาคตด้วยจิตใจที่เบิกบานแจ่มใสและเข้มแข็ง ท่านจะเปิดประตูใหม่ให้กับคุณ
อืม
ท่านจะเปิดหนทางใหม่ให้กับคุณ และท่านจะเปิดแนวทางใหม่ให้กับคุณ ขอให้คุณเดินไปด้วยใจที่เบาๆสบายๆ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมค่ะ
ค่ะ ก็จบแล้วนะสำหรับกองไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ขอฝากเพื่อนๆฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตาม Channel RuneStone ฟ้ากดแชร์เป็นธรรมทานนะคะ ให้เพื่อนๆคนอื่นๆได้เข้ามารับชมรับฟังร่วมกันนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามทุกๆกำลังใจแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากบูชาเครื่องรางหรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลก่อนสามารถทัก Inbox เพจ Facebook RuneStone ได้เลยนะ มีแปะลิงก์เพจไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วค่ะ
เราอาจจะพกเครื่องรางที่เกี่ยวข้องกับองค์พระพิฆเนศไว้ใกล้ๆตัว
ใช่ อืม อืม
เพื่อความอุ่นใจเพื่อความสบายใจ
ใช่
นะคะ มองแล้วมันมีกำลังใจก็ได้เหมือนกันนะคะ
ถูกต้อง
ซีเจ
ใช่
และเพื่อนก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะคะ หรือว่าเครื่องรางที่คุณเลือกก็คือ
เหรียญพระพิฆเนศนะคะ ด้านหลังเป็นเท้ามหาพรหมเหรียญเก่าปี สองห้าสี่เจ็ด
บูชาหนึ่งได้ถึงสองอืม
ใช่ อธิษฐานจิตปลุกเสกด้วยหลวงปู่หงส์นะคะ
อือหือ
สุดยอดมาก
จะบอกว่าเป็นของแท้จากทางวัด ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ๆใช่ เป็นงานเก่ามากๆ
นะ
แล้วก็รายละเอียดยังครบสวย
เป็นงานเก่ามากๆ หลายๆ หลายๆ หลายๆท่านนะคะ ที่บูชาไปก็ได้ประสบการณ์ที่ดีๆ
อืม ถูกต้อง
มากมายเต็มไปหมดเลยนะคะ ขอให้เชื่อศรัทธา
ใช่ อืม
และลงมือทำ
ถูกต้อง
อืม อ่า วางตรงนี้นะคะ มากัน ขอเชิญบารมีขององค์พระพิฆเนศนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำเราตาเห็นค่ะ
พระพิฆเนศอยู่ดูแลคุณไหมตอนนี้
ทำจิตสบายๆนะคะ หลับตาฟังไปด้วยก็ได้นะ ถ้าเกิดว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เพิ่มความ เพิ่ม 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 เพิ่มพลังใจอะนะคะ
อ่า ได้
ได้เหมือนกันนะคะ ฟังด้วยใจสบายๆเลย เดี๋ยวซีเจเปิดไพ่คุณทั้งหมด ห้าใบนะคะ พระพิฆเนศอยู่กับคุณไหมแล้วท่านอยากบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ
ใช่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มารุ้นกันนะคะ ว่าท่านอยู่กับคุณไหมนะคะ
ถูกต้อง
ฟังด้วยใจที่สบายสบายเลยนะ มา ใบที่หนึ่งนะคะ ใบที่หนึ่ง คุณได้ไพ่ สิบ เหรียญค่ะ รวยรวยปังปังสิ่งโชคดีนะคะ
อืม
ของมีค่าบังเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ
ถูกต้อง
นะคะเกิดเรื่องดีในครอบครัวของคุณนะ แล้วก็ใบต่อมา ใบที่สอง
สอง
นะคะ คนที่เลือกกองนี้นะ คุณรู้ไหมว่าคุณมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อน เออ เงินใหญ่เงินปัง อยู่รายล้อมรอบตัวคุณเลยนะ ของมีค่านะ การเงินการทองที่มั่นคงมีนะคะ แล้วก็ใบต่อมาใบที่สองนะคะ คุณได้ไพ่แปดถ้วยค่ะ เดินหันหลังจาก จากความทุกข์จากอะไรที่เคยทำร้ายจิตใจคุณนะคะ
อืม
เป็นช่วงเวลาของ ของการชาร์จพลังอะนะคะ ช่วงนี้นะ เออ อาจจะมีเรื่องราวกระทบกระเทือนคุณ หรือว่าช่วงนี้อาจจะมีแบบ มีปัญหา มีคนที่มีความทุกข์อะไรเงี้ย ประดังเดินเข้ามาหาคุณเลย มีปัญ มีเรื่องราวร้อยเรื่องต่อหนึ่งวันอะไรประมาณนั้นอะนะคะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
ร้อยวันร้อยเรื่อง เออ นะ แล้วก็ใบต่อมาใบที่สามนะคะ คุณได้ไพ่ เก้าไม้เท้าสิ่งที่คุณรับผิดชอบอยู่ค่อนข้างหนักอยู่นะเออมีสิ่งหลากหลายที่เราจะต้องแบบว่าทำจัดแจงดูแลบลาบลาบลายังมีหน้าที่ที่เรายังวางเฉยไม่ได้ยังต้องรับผิดชอบยังต้องโฮอยู่นะคะแล้วก็ใบต่อมาเออมีดวงที่จะต้องมีการค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะอยู่นะเยอะอยู่นะที่จะต้องใช้จ่ายอยู่อยู่กับคนในครอบครัวเราก็ได้หรือว่าอยู่กับคน
ใช่ อืม
อยู่กับในเนื้องานอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
หรือไม่ก็แม้กระทั่งว่าเราจะต้องใช้เงินเพื่อที่จะมาดูแลตัวเองก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ใบต่อมาใบที่สี่นะคะคุณได้ไพ่หนึ่งดาบเด็ดเดี่ยวเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นนะคะฉลาดหลักแหลมเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์เลยนะแล้วก็ใบต่อมาใบที่ห้านะคะคุณได้ไพ่เจ็ดดาบเจ็ดดาบมันเป็นในเรื่องของของเอ่อการหลบหลีกการต้องเผชิญกับสิ่งที่มีเล่ห์เหลี่ยม
อืม สี่ อืม
ประมาณหนึ่งเลยหรืออาจจะแบบว่าเรียกว่าคุณมีดวงมีมีเกณฑ์จะต้องแบบว่าใช้เงินใช้ทองในช่วงนี้นะคะถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าฟังละมันมีความเหมือนเรานะมันมีความคล้ายเรานะในจุดใดจุดหนึ่งก็ได้กองนี้ก็จะเป็นของคุณแล้วเราไปรับชมกันพระพิฆเนศ
อืม อืม
อยู่กับคุณไหม
ใช่
คำตอบที่ได้รับก็คือ
อืม
อยู่แน่นอนค่ะและท่านกำลังคุ้มครองคุณอยู่จากภัยที่คุณมองไม่เห็น
อาน่ากลัว
ตอนนี้ นะคะ แปลว่าคุณอาจจะมีภัยหรือพลังงานอะไรที่กำลังติดตามคุณอยู่
ลี้ลับ อืม
นะคะท่านเลยกำลังคุ้มครองคุณอยู่ณตอนนี้มีเวลาสวดมนต์หรือถ้าเราไม่ถนัดในเรื่องของการสวดมนต์ก็คือการภาวนาและแผ่เมตตา
อืม ใช่ๆ
ให้กับเหล่าสรรพสัตว์ให้กับเหล่าเจ้ากรรมนายเวรให้กับวิบากกรรมที่เรากำลังเผชิญอยู่โอเคไหม
อืม โอเค
ตอนนี้บางคนกำลังเผชิญกับปัญหาไง
อืม
แล้วแบบว่ามันแก้ไม่ได้สักทีอ่ะเออ
ใช่
มันมันหาทางไม่ออกอ่ะนะคะท่านดูแลอยู่นะโอเคไพ่ชุดนี้เนี่ยนะให้พลังของการปกป้องและการเตือนสติการให้สติและปัญญาอย่างมากเลย
อืม
นะคะเป็นแบบว่าท่านกำลังเฝ้ามองคุณจากเบื้องบน
อืม
และคอยคุ้มกันคุ้มกันคุณอยู่เบื้องหลังเออนะคะโดยเฉพาะในช่วงนี้ที่คุณกำลังแบบอาจจะกำลังตัดสินใจหรือว่าหลีกหนีจากสิ่งที่ไม่เหมาะสม
อืม
กับตัวเองอยู่
อ่า
อืม นะคะ นึกถึงท่านบ่อยๆ นะ นึกถึงท่านบ่อยๆ ขอพลังของท่านบ่อยๆ นะ อันนี้ อันนี้ตามความเชื่อและศรัทธานะคะ
ใช
เป็นประสบการณ์ของแต่ละคนเนาะ
่ ถูกต้อง
นะคะ แล้วมาดูกันว่าสิ่งที่ท่านน่ะอยากบอกอะไรคุณ
อืม
จากไพ่ห้าใบนี้ เริ่มจากอะไร เริ่มจาก Ten of Pentacles เลย
ใช่
ท่านบอกว่า คุณมีบุญที่สะสมมานะคะ บุญเก่าของคุณก็มากอยู่นะ มีพลังแห่งบรรพบุรุษ แล้วก็เทวดาที่คอยคุ้มครองอยู่เสมอเสมอเลย พยายามอย่าลืมนะคะ อย่าลืมแล้วนึกถึงตลอดเวลาที่เราสร้างบุญสร้างกุศล
อืม
นะคะ นึกถึงบรรพบุรุษแล้วก็เทวดาที่คอยคุ้มครองคุณอยู่นะ กับเพราะท่านเหล่านั้นอยู่กับคุณนะคะ ไพ่ใบนี้แสดงว่าคุณมีรากฐานที่ค่อนข้างดี มีบารมีจากอดีตชาติ แล้วก็บุญเก่าก็กำลังทำงานอยู่นะคะ คุณเคยรู้สึกไหมว่าเหมือนจะแย่ แต่ก็ลุกขึ้นมาได้ทุกครั้ง เนาะ พวกท่านเหล่านั้นน่ะอยู่ใกล้คุณนะคะ อยู่ใกล้ๆคุณรอบๆคุณเลย
อืม
นะ ส่วนใบต่อมา Ace of Cups หรือแปดถ้วยเนี่ยนะ หากว่าตอนนี้เนี่ยนะ หากว่าตอนนี้นะ คุณกำลังเดินออกจากสิ่งเดิมๆ แม้ว่าไม่อยากออกอะ
อืม
เพราะว่าแปดถ้วยบางทีเราแบบ อืม มันยัง มันยังติดค้างอยู่แต่มันจำเป็นต้องไปแล้วไง
ยังชั่งใจ อ๋อ
นะคะ ท่านจะคอยนำทางคุณ ท่านบอกว่าไม่ต้องห่วงอะไรทั้งสิ้นนะ
อืม
ไม่ต้องกังวลใจอะไรทั้งสิ้น ออกมาเถอะ
อืม
ถึงแม้ว่ามันจะดูเป็นของมีค่า เออ เป็นสิ่งมีค่าสำหรับเราณเวลานี้ แต่ท่านบอกว่าให้ออกมาเลยนะ
อืม
ปล่อยวางแล้วก็เดินหน้าสู่สิ่งที่ดีกว่า แม้ว่าตอนนี้เราอาจจะกำลังลังเลใจ
อืม
ลังเลใจจะไปดีไม่ไปดีจะเอายังไงดี พระพิฆเนศกำลังผลักดันคุณนะคะ ให้ออกจากความไม่ใช่ไปสู่ความใช่
อืม อืม
อืม นะ มันถึงวาระและเวลาแล้วไงที่คุณจะต้องออกจากสิ่งที่ไม่ดีแล้วอะ ออกจากคนที่ไม่ดี เพื่อไปเจอคนที่ดี ออกจากสถานการณ์ที่มันเหมือนจะดี แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ฉุดรั้งคุณอยู่อะแล้วคุณกำลังจะเจอสิ่งที่ดีอะ
อืม
อย่าไปเสียดาย อย่าไปลังเล เนี่ย ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อมาใบที่สามนะคะ Nine of Wands หรือว่าเก้าไม้เท้า เก้าไม้เท้า ท่านบอกว่าไพ่เนี้ยมันเป็น มันเป็นไพ่แห่งการต่อสู้เนาะ การต่อสู้ที่มีมาแต่เนิ่นนานแล้ว แม้คุณจะเหนื่อยล้า เนี่ย ท่านบอกว่าแม้ว่าคุณจะเหนื่อยล้านะ ขอให้สู้ต่อไป อย่าเพิ่งถอดใจ อย่าเพิ่งหมดแรงกายและแรงใจ ท่านอยู่ใกล้คุณ ท่านไม่ได้ไปไหนนะ
อืม
ท่านอยู่ตรงนี้ คุณไม่ได้โดดเดี่ยวนะคะ เออ คุณมีองค์เทพคอยคุ้มครองดูแล
อืม
นะอ่าแล้วก็ถัดมาอีก อีกสองใบเป็นไพ่ดาบนะคะ เป็นไพ่ดาบ
ค่ะ
เวลาเราเจอปัญหาอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันต้องมันโกรธไง บางทีมันอยากใช้กำลัง ท่านสต็อปคุณเลยนะ ท่านหยุดเลย ท่านบอกว่าจงใช้ปัญญาในการแก้ปัญหา อย่าใช้กำลัง
ใช่
อย่าใช้กำลังแล้วก็อย่าดื้อดึง ท่านนำทางแบบไหนขอให้จงเชื่อเสียงในใจของคุณนะคะ แล้วจงทำ หรืออาจจะนั่งแบบอาจจะนั่งมองหน้าท่านก็ได้ หรืออาจจะนั่งสมาธิแล้วนึกถึงหน้าท่านก็ได้ ว่าท่านกำลังจะบอกอะไรคุณ ถ้าคุณไม่รู้นะคะ สถานการณ์ทุกสิ่งและทุกอย่างเนี่ย ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะ เอ่อ ท่านบอกว่าจงระวังไว้ โดยเฉพาะมากๆก็คือคนเจ้าเล่ห์เออ
อืม
นะ คนเจ้าเล่ห์ต่างๆเนี่ยอาจจะเข้ามาแบบเหมือนล่อลวงคุณ หลอกลวงคุณ ไม่ต้องเสียใจอะไรนะ
อืม
ท่านจะช่วยเปิดโปงให้เองด้วย
นะ
อืม
ดีเลย
และให้คุณมีปัญญาในการตัดสินใจด้วยนะคะ อันนี้คือในเรื่องของคนนะคะ แล้วก็ แล้วก็ เอิ่ม เหมือน เหมือน เหมือนอยากจะเตือนคุณนิดนึงนะว่า เอ่อ ท่านไม่ใช่แค่ดูแลคุณอย่างเดียว แต่ท่านจะเป็นคนที่คอยเตือนคุณ คอยฉุดคุณไว้ ดึงรั้งคุณไว้ ไม่ให้คุณไปผิดทาง แล้วก็คอยที่จะแบบว่า <laughs> บางทีก็มาในรูปแบบที่แบบอาจจะดุนิดนึง ก็อย่าเสียใจ เออ อย่ารู้สึกแบบว่า เออ เออทำไม ทำไมถึงเป็นบทเรียนที่ค่อนข้างโหดร้ายอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ
เหมือนบาง บางครั้งบางคราวอ่ะ ท่านก็มาให้สติอ่ะ
อืมจริง
ก็สักนิดนึง สักนิดนึงสำหรับเด็กเกเรอะไรประมาณนี้อะเนาะ
อืม
นะคะ จงมองทุกอย่าง และแยกแยะทุกสิ่งอย่างด้วยสติและปัญญา
โอ้ ใช่
นะคะ จงมีสติให้มากๆ จงขอปัญญาจากองค์ท่านนะคะ จงกล้าพอที่จะก้าวออกจากสิ่งที่มันทำให้คุณแย่อะไรประมาณนั้นนะคะ ท่านจะให้ปัญญาและพลังแก่คุณ เนี่ยย้ำคำว่าปัญญา ปัญญา ปัญญาตลอดเลย สิ่งที่คุณจะได้นะ มันไม่ไกลหรอก มันอยู่ใกล้ๆนี้แหละ แต่คุณต้องรู้จักที่จะแบบว่าวางใจ และก็ปล่อยมือจากสิ่งที่ไม่ใช่นะคะ เพื่อรับสิ่งใหม่ที่คู่ควร
อืม
เออ ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ก็จบแล้วนะสำหรับกองไพ่กองที่สองนะคะ ขอฝากเพื่อนๆฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตาม Channel RuneStone ฟ้า กดแชร์เป็นธรรมทานนะคะ ให้เพื่อนๆคนอื่นๆได้เข้ามารับชมรับฟังร่วมกันนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามทุกๆกำลังใจแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากบูชาเครื่องรางหรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลต่างๆ ก็สามารถทัก Inbox เพจ Facebook RuneStone ได้เลยนะ มีแปะลิงก์เพจไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วค่ะ
อือฮึ กองนี้นะคะ จะเด่น จะเห็นเด่นจริงๆนะ
อืม
ในเรื่องของจะมีคนแบบเจ้าเล่ห์เข้ามาหลอกลวง
อืม
อย่างเงี้ยนะคะ คุณต้องเข้ามาหลอกลวงด้วยอะไร ด้วยบางทีแบบของมีค่า
อ่า
ทำให้คุณรู้สึกว่าบางบางทีอะทำให้คุณรู้สึกคุณมีค่า
อืม
หรือว่าจะหลอกลวงคุณแบบว่าเอาจะเอาของมีค่ามาให้นะ คุณต้องคุณจะต้องใช้ปัญญาแล้วก็ตัดมันออกไปนะคะ อย่าให้เขาทำร้ายคุณได้ต่อไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ
อืม
ซี เจ และเพื่อนก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ